เจ็ด
คือทิ้งถังขยะไปเลยอะครับผมเพราะว่าช่างฟี่แม่งรวยจัดอะครับ หนึ่งฝ่ามือครับน้องๆ
ของเรามันรวมน้ำไฟ มันแค่3,800
ครับน้องๆนกบนหัวไหล่ผมก็ตัวละ120,000ครับน้องๆผมอยากจะบอกว่านกตัวนี้มันพิเศษมากนะครับน้องๆเพราะว่าตัวนี้มันสามารถหาเหยื่อแบบกับสุนัขไซบีเรียนได้ครับน้องๆซึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่านกป่าครับผมคู่กับหมาป่าครับน้องๆ werewolf ครับผมอันนี้ bird wolf ครับน้องๆตัวนี้120,000ครับน้องๆผมไม่อยากจะโม้ครับน้องๆ
ไอ้120,000นี่ใส่ถ่านกี่ก้อนครับเนี่ย
2 ก้อนนะครับผมก้อนละ50,000นะครับผม2ก้อนก็100,000นะครับค่าตัวนกอีก120,000หมดตัวนี้ไปกับตัวนี้ประมาณ220,000ครับน้องๆแล้วตอนนี้คือนกตัวนี้มันกินเหยื่อแล้วครับน้องๆซึ่งเป็นเหยื่อกระต่ายแบบกระต่ายหิมะครับน้องๆมันบินไปประมาณ100,000 กิโลครับ
เฮ้ยพอแล้ว
โมเยอะไปเหี้ย ผมก็มีเรื่องโมครับน้องๆผมซื้อล้อมาใหม่ครับน้องๆประมาณ30,000นะครับผม ผมจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าล้อตัวนี้ผมจะเอาไปใส่เว็บ100ครับผม
กี่ล้อนี่
ซึ่งมันเป็น 3 ล้อครับผมจะต่อพ่วงครับน้องๆโอ้ย ไปดูเถอะ ทุกคนนะครับผมวันนี้ ก็จัดล้อโตมาครับ แค่นี้แหละ <laughs> ชาโด
4-5 พันเนี่ยเช่าหาผ่อนนานเลย
ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับโคเรา Racing แล้วนะครับ วันนี้เรามาจัดสภาพ MSX ต่อดีกว่าซึ่งล้อโตก็มาแล้วนะฮะน้องๆซึ่งเป็นที่รอคอยก็อย่างที่บอกคือคันนี้มันจัดทรงล้อโตนะพี่ และในวันนี้ล้อโตก็มานะครับผมอย่าไปสนใจ
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะพี่
เท่ากับเรือดำน้ำประยุทธ์ได้อะครับ
อย่าดอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกอะ
คัด มันมีการสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงนะอันนี้เราแกะได้เลยไหม
แกะได้ครับแกะได้เลย
อะไรของมึงนี่ไข่ตุ๋นโอเคเราก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่าแกะแม่งนานมาก 7K ในที่สุดล้อก็มาแล้วนะครับผม โหโคตรใหญ่ดูดิ
140ขอบ13
140เป็นล้อขอบ13นะครับผมไม่ใช่ 12นะครับน้องๆส่วนล้อเดิมจะเป็น12นิ้ว
ของเดิมเป็น 12 2 นิ้วหน้ากว้าง4 นิ้ว
กว้าง4 นิ้ว
อันนี้หน้ากว้าง8 นิ้ว
8นิ้ว เพิ่มอีกเท่านึงอ่ะ
วัดข้างในแทบเก้า
เป็นสีเหมือนน้ำเงินออกฟ้าๆคำๆใช่
โอ้ดูเดี๋ยวครับ
ขอบปัดเงา
ลึกมาก
เหมือนล้อฟรีเลยหรือเปล่า
ใช่ ยางก็ออกแบบเดียวกัน
เดี๋ยวเราใส่ย่อมีมันตายครับน้องๆวันนี้เราทำอะไรพี่โยวันนี้เราเปลี่ยนเลยไหมครับ
ก็ ใช่ใส่ล้อหลัง
ตัวนี้จะเป็น spacer แล้วก็บูท
สเปเซอร์รองสเตอร์
อ๋อ โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราให้พี่โย จัดประกอบคันนี้แล้วเรามาดูทรงว่าใส่ล้อโตไปแล้วความแตกต่างระหว่างล้อเดิมกับล้อโตมันจะสวยแค่ไหนครับ
เอา เข็นมาเทียบไปล้อเดิมนี่
เข็นเทียบไหม
ใช่เข็นมาเข็นมา
ที่อยู่ในข้างมันกันเนี่ยปะนี่
ไม่มา
โห โคตรใจ
โห
ใหญ่มากเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ พี่ๆเราจัดการนะผมอันนี้ก็จะเป็น กล่องพวกบูทพวก spacer นะพี่เนาะโอเคอ่ะ จัดเลยครับ
เอาขอไปล้างบอก
เอาละครับผมพอดีคุณชายวิวเขาไปกับสาวอยู่แล้วนะครับน้องๆต้องทิ้งให้แบบพี่ปอต้องมาถ่ายคนเดียวอยู่แล้วครับ คือตอนนี้เดี๋ยวพี่ปอก็เป็นพิธีกรนำเองนะครับน้องๆวันนี้
ทำไมเสียงต้องดัดจริตด้วยครับ
ก็ไม่รู้อะครับก็เป็นอย่างเงี้ยครับคุณฟี่ครับ นี่ครับตอนนี้ครับช่างฟี่เขาก็ทำการเอานี่ครับผมทิ้งล้อนี้ทิ้งไปเลย
อยาก ยืมไปก็ใส่ เอาทิ้งไปเลย
ใส่ล้อใหม่เลยไปทิ้งไป ครับผมคือทิ้งถังขยะไปเลยอะครับผมเพราะว่าช่างฟี่แม่งรวยจัดอะครับ
ช่างมัน
โอ้โหต่อไปนี่คือการใส่ล้อครับน้องๆ
อ้าวเขาใส่กันไงวะเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
อ่ะ
อธิบายหนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวเอาอันเก่ามาดีกว่าครับ
<laughs>
เอาเก่ามาหน่อย
อันนี้เก่ามากเลย
ลืมนะ เอาของจากอันเก่าเยอะอยู่
รู้เทลูกปืนเลยนะ
เราต้องเอาของอันเก่ามาด้วยครับ
ใช่ครับ
เรายังต้องใช้จานเบรกเดิมอยู่นะครับ
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนก็อันใหม่แหละครับ
ปกติแล้วเราใช้เวลาในการเปลี่ยนล้อประมาณกี่วิครับผม
ถ้าทำเป็นก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับประมาณ
แต่ถ้าเป็นช่างฟี่ก็ประมาณ2
2 วัน
นาทีก็เสร็จแล้ว
โอ้ถอดน็อตตัวเดียวไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะรีไป
อ่ะแล้วแทนมีตัวรอง
อ๋ออันนี้ก็คือช่างฟี่จะทุบทิ้งเลยใช่ไหมครับ
พูดจริงนะครับเรารวย
คือเราไม่ได้ใช้เราก็ต้องทุบทิ้งออกไปเลยนะครับ
อ๋อง่ายยังวะ
ทำเป็นก็ง่ายใช่ไหมครับ
หมดประโยชน์แล้วรอนี่
แล้วก็ทิ้งไปเลยครับผม
ทิ้งเลยทิ้งเลย
โอ้ใส่เยลด้วยใช่ไหมครับ
เยลเซ็ตผมหน่อยแม่ไม่ใช่แล้ว พี่รู้ไหม ทำไมช่วงโควิดนี่เขาต้องใส่หน้ากากกันเลย
ทำไมครับ
ผมว่าหน้ากากมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดเลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันเกี่ยวหูไง
ห้าม
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับโควิดเนาะ
มุกนี้น้องๆคอมเมนต์นะครับผมว่าจะให้กี่กะโหลกนะครับมุกสลับมุกนี้เต็ม10กะโหลก อันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ถอดเสาครับถอดเสาดุมสเตอร์
เออ หน้าแดงแรงไม่มีครับผม
เราเอาแรงติดเหลี่ยมอะ
คงต้องใช้แบบว่าเทคนิคพิเศษนะครับผม
ดอกแล
โหถอดเสาออกมา
เออ
ไม่น่าละ อยากเบิกใหม่เพราะมันถอดยาก
ไม่ขึ้น
<laughs> งานหยาบเลยครับเนี่ย กว่าจะเอาออกได้ครับผม
เรื่องสามเสา
ทั้งสามเสา
เสาเข็มอะ
โอ้โห ใส่เสร็จก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับผม
ต้องใส่หัวเรียบถ้าไม่ใส่หัวเรียบไม่ได้ ช่วงที่พื้นที่อาร์มมันแคบ แล้วทีนี้มันใหญ่ด้วยแต่นิ้วผมมันต้องถางอาร์มใส่
อ๋อนี่เราจะไล่น็อตทองเหรอ
ไม่ แล้ว
โอ้โห เฟี้ยวจัดดูดิ หนึ่งฝ่ามือครับน้องๆ โอ้โห อันนี้แค่ยังไม่ขันใส่นะครับผมก็รอแล้ว
เติมได้
เดี๋ยวเราตัดไปช่วงที่แบบใส่เสร็จเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับผม
2,000 years later.
โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ล้อขั้นตอนการใส่ล้อดีกว่านะครับผมว่ามันจะ ง่ายยากแค่ไหนนะครับ นี่มาถึงเราก็จะเห็นเลยนะครับผมสิ่งที่ต้องมีก็คือแม่แรงเขาเรียกแม่แรง เพื่ออะไร เพื่อที่จะ บานสวิงอาร์มมันออกงัดออกอ่ะ เห็นไหมมันอ้าวแล้ว อ้าว เย้ อ๋
มันสั่นเว้ย
อมันสั่น อันนี้มันยืดกี่นิ้วนะพี่5 นิ้ว ของพี่มันยืด8 นิ้วใช่ไหม อ๋อ ต้องถอยเข้าไปอีก ก็คือ ที่จะต้องมีเลยก็คือตัวแม่แรงนะครับผมเพื่อที่จะ งัดบาน
ถอดตัวยื่นอาร์มออก
งัดสวิงอาร์มออกนะครับ
หรือถ้าไม่มีก็ต้องให้พี่บิวใช้พลังถ่างออกมาครับผม
แรงผมเยอะครับน้องๆ ไม่อยากจะโม้จังเลย โอเคเอาละครับน้องๆผมว่าการที่เราจะประกอบล้อประกอบอะไรเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันใหม่อีกคลิปหน้าดีกว่านะผมวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามอย่างดีที่ล้อโตมาแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมว่าตอนประกอบเสร็จใส่ชุดสีอะไรเสร็จเรียบร้อยมันจะสวยแค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไต่แสนซับไปด้วยกันนะฮะ เย้
เดี๋ยวเราจะไปหาใครดีเราจะไปหาใครดี
ผมจะไปกวนส้นตีนพี่สันขวานยักษ์ครับผม
แกล้ง
รู้จักไหมครับสันขวานยักษ์อะ คอมเมนต์ไว้นะผมคอมเมนต์ไว้ใครอยากดูคอมเมนต์ไว้
จะไปกวนส้นตีนแบบไหนดีก็คอยติดตามกันนะครับผม
มันต้องติดตามเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ เย้